ก็จริงๆไม่อะไรเลยนะ ก็คุยเรื่องคะแนนเลือกตั้งเสร็จคุณพ่อก็เลยร้องเพลง Let It Be ให้ฟัง
ที่ปรึกษาอนาคตของทิศทางของพรรคนะครับว่าจะเป็น
ไม่มีค่ะ ก็แค่เล่าเหตุการณ์บ้านเมืองเขาก็ ร้องเพลง Let It Be แล้วก็จบไม่มีอะไร ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อเรียนเชฟ
ชื่อภาษาอังกฤษว่า Let it be
แล้วภาษาไทยแปลว่า
ช่างแม่มัน
ก็ ขออนุญาตนะฮะท่านฮะ เพลงชื่อ Let It Be ถ้าแปลภาษาไทยว่าช่างแม่มันแสดงว่าในยุคนั้นมีการขายแม่เป็นกิโลเท่านั้นเองนะฮะ ไม่ได้เป็นเรื่องหยาบคายอะไรเลยครับ ก็เพราะเป็นกิโลครับเป็นกิโล
คือ มันเหมือนกับเพลงของคนเก็บกด ต้องอยู่เมืองนอกนาน
ครับ
ก็เลยไม่รู้จะตอบหาคำตอบไม่เจอต้องบอกว่า Let it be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  จะเป็นจะตายก็ช่างแม่มันช่างแม่มัน